สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนการเล่นของเล่นอย่างถูกต้องนะครับ
อ๋อตกใจหมดเลย
ในวัยเด็กจะเป็นยังไงให้ไปดูกันเลย โอเคครับสำหรับชิ้นแรกครับก็คือ ชิ้นนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเล่นของมันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่สำหรับของเรานะครับ เราจะมาวัดกันนะครับ ว่าไข่คุณยาวเท่าไหร่ก็ให้คุณทำแบบนี้ นะครับ แล้วอย่าให้โดนเจ้าเหล็กนี้นะครับไม่นั้นคุณอาจจะไข่หักได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับชิ้นนี้เราจะมา แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะให้ปั่นใช่ไหมผมไม่ปั่นนะ ผมออกกำลังกายมือ เหมียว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 โอเคครับสำหรับชิ้นต่อไป เราก็จะมายกน้ำหนักครับปกตินะครับมันใช่นั่งยกแบบนี้ ใช่ไหม
ครับ
แต่ผมจะมาออกวิธีการแบบแนวใหม่เฮ้ย เฮ้ย อี อี อี
ค้างแล้ว
เสร็จแล้ว ลำ
อ่าของเล่นชิ้นที่สี่ครับก็อันนี้ มันเป็นเสี้ยเดินใช่ไหมของเราแบบนี้ก็ เอ้ยเอ้ย
<laughs> อันน่ะ
คนมาครับคนมา โอเค
ก็มีแบบอารมณ์มากเลยใช่ไหม
มันอ่าฟินครับ ก็ ไปอันต่อไปกันเลยครับที่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
แล้วก็ชิ้นที่ห้าครับของวันนี้ก็ชิ้นสุดท้ายก็จะให้ยืนหมุนแบบนี้ใช่ไหมของเราจะเป็นแบบนี้ เออ
โอเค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 อ่ะ
ครับ
โอเคครับก็จบไปแล้วครับกับห้าของสิ่งอย่างครับถ้าใครกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
มึงพูดผิดใช่ไหมอ่าอ่าวิธีการเล่นของเล่นที่ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องเออไอ้สัตว์
วิธีของเล่นที่ถูกต้องนะครับก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด
เออ
subscribe กูด้วย
นั่นนิ้วกลาง
โอเคครับบ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าปิดสิวะ